สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไอ้มอดมากินข้าววัดธรรมจารีครับอยู่ทางบ้านหนองอีตื้อครับเขตอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
น้องยีเตอร์
ครับ เดี๋ยวสิ เข้าไปข้างในครับ พระเจ้าฉลองศาลาพระเจ้าสร้างศาลาครับ ครับ แล้วไปข้างในไปหากินข้าว ช่วงนี้เที่ยงพอดีครับ ครับบรรยากาศรอบๆวัดครับ งานก็เริ่มมาตั้งวันที่9แล้วครับวันที่9เมษายน ยอดของขายครับ
งานเฉลิมฉลอง
ครับพระเจ้าเฉลิมฉลองศาลาครับ เนี่ยครับมีไอศครีมครับ โอ้จะ
รับไหมคะไอศครีมค่ะ
เอาครับ <laughs> อันนี้ครับอย่าอายนะครับเด้อเอาลง YouTube ด้วยนะครับคนเบิ่งหลายนะครับ
บอกค่ะ
ครับผม ครับ
ทีมสักที
ครับ
เอายัง เอาใส่ถ้วยกรอบบ่คะ
อะไรครับ
เอาไหม
เอาใส่นี่ก็ได้ครับผมจะนั่งกินอยู่นี่นะครับ
อ๋อของโฟมบ่มีไม่ต้องไปขอเพิ่นเพราะว่าใส่ถ้วยจ้า
โอ้ที่ผมต้องไปขอเพิ่น ขอกล่องโฟมเลยวะนะ
ขอบคุณขอบคุณ
น้ำส้มก็มีที่ค่ะ
ข้าวปุ้นน้ำส้มเอาตักกันแน่นะครับข้าวปุ้นนี่
ได้ค่ะได้ เอาเจ้าถ้วยค่ะ
ถ้วยหนึงครับผม ครับนี่ครับผมท่านผู้ชมครับก็คือว่าแล้วโรงทานครับ เมื่อวานนี้โรงทานหลายเพื่อนบ่พี่ครับ
หลายอยู่ค่ะเมื่อวานก็หลาย
โอ้แต่มื้อนี้บ่หลายปานใดบ่
มื้อนี้มันหลายช่วงเช้าคนเลี้ยงหมดแล้ว
โอ้บ่ครับ
ช่วงเช้าๆจังนี้หลาย
ครับผม อ๋อ
ได้ครับข้าวปุ้นครับ
ครับ
ใส่จุกไปดิ
เอาบ่พี่
เอาอยู่ครับเอาจุกนึงครับ
อืม
ได้น้ำกัน
ได้ก้นหมอจักหน่อยคนเลย
ครับ ผม เดี๋ยวเอาใส่ครีมข้างใน ขอ เนี่ยใส่ไอศครีมมาได้ทีครับ
ได้
ขอกล่องโฟมเลยครับผม
ได้ค่ะได้
กินแล้วก็ปั๊บปั๊บ พอมีแห้งกินมาจากทางนี้ตลาดด้วยนี่
โอ้มาไกล
แถวข้างกาฬสินธุ์นะเจาะปากข้างนี่ครับ
อ๋อ
แถวนี้แหละครับมาก
โค้งไม่เพิ่น
เอาถือ
สองอันเลยใส่ อันนี้ หลอดเอาไปได้ไหมหลอด
แจกแล้วฝากด้วย ครับ
อันนี้ใส่ไอศครีมแล้วค่ะ
ครับใส่ไอศครีมครับ ได้ก็ ติดตามเบิ่งกันแล้วกันนะครับนะช่อง YouTube ช่องพิมพ์วิวครับคนกาฬสินธุ์ใน YouTube ครับ คนติดตามหมื่นกว่าแล้วครับก็มีคนเบิ่งให้อยู่ดอก
ฉลองไปแต่
3-4 พันอะไรครับ
แต่ฉลองไปเงิน
ฉลองนะครับ
ฉลองเงินซับ
โอ้บอครับหมายถึงว่ามันคนติดตามหมื่นซับแต่มันตะโดดแล้วนะครับ เพราะว่า ผมกับนั่นแหละท้ายเล่นๆไป คนเบิ่งก็มีคนเบิ่งอยู่ดอกพี่ครับ 3-4 พันอยู่
ดีเราเฮ็ดยูทูบได้เงินดี
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆพี่ครับผม ที่ ให้ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ เฮาก็สิเอาไอศครีมนำครับผมก็คือว่าล่ะครับก็เพิ่นบ่มีโฟมใส่ครับก็มาขอโฟมอยู่ ละไอ้ โรงทานข้าวปุ้นครับใส่ ครับ เนี่ยครับผู้แขกผู้เพิ่นใจดีครับเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานครับผม วัดนี้ก็ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาแหละครับ <laughs> เพราะว่าผมก็บ่ได้เกิดอยู่เขตนี้เนาะผมก็เกิดอยู่เขตกาฬสินธุ์ ผมก็ได้ เนี่ยเขาเอิ้นวัดป่าธรรมาจารีครับอยู่บ้านหนองอีตื้อครับ แม่นบ่คุณแม่ เนาะ อยู่บ้านหนองอีตื้อเขตอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ปลาใส่หยัง
กล้วยอันนั้นก็กล้วย
อันนี้เด้อค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอาไอ้ถือ
โอเค ไอศครีม
โอเค
น้ำส้มครับน้ำส้ม
ครับน้ำส้ม ขอบคุณหลายๆครับพี่ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับโอ้มี บุญกุศลหลายๆครับ ครับมาว่ากินกันครับก็คือว่าครับมางานบุญงานหยังไงผมก็ส่วนไอ้มอดมานำหมดแหละ ครับมาเป็นหมู่ เอากินเฮาไอ้มอดเฮากินเลยเฮา โอเค
ขอบคุณครับ
ไอศครีมครับขอบคุณครับนี่ครับ เด้อท่านผู้ชมมานี่
มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงอยู่นะครับอยู่ วัดจารุ ศรีรามนั่นเนี่ย โปรโมทเลยเด้อ
ช่วงหลังมาก ท้ายทางคุณครับ แถวศาลาให้เบิ่ง
อยู่ข้างใน
อืม
มีสองวัด <laughs> วันอยู่วัดเนี่ย ผมเคยมาเนาะ
เขาจะสั่งไหม
บ่ถาม
บ่พื้นวัดนี่ วัดเขาจะสั่งไหม
ขอบคุณครับขอบคุณ กินข้าวปุ้นน้องกันครับ
อยู่เศร้าลงถ้ำหลายอยู่
อืม เพียงไฟกับนี่นะ นั่นแหละเพียงไฟ แซ่บเนอะมันจะ ผมบอก
ไอชิมครับมา ไอชิมไอชิม ไอติมไอติม ครับขอบคุณ ของหวานเพียบ หวานเปรี้ยวเพียบเพียบเลย ครับกิน ไอศครีมครับ
ไปว่าเมียผู้จากว่า
เอ้าลืม ลืมเดี๋ยวก่อนนะมัน โอ้เลิศ
น้ำส้ม
น้ำส้มเก็ดนี่มา เจ็บ
น้ำส้มขั้น
กลับมาเมื่อเช้ามัน มีโรงท่านหลาย วัดนั่นก็มีเด้อวัดสว่างคงคาอยู่กับที่นี่ ว่าจะไปแล้ว
จังมือแซ่บ
ก็คือว่ามื้อเดียวสองมื้อละ เขาเจ้าเสร็จแล้วแต่เมื่อวานเนาะ
มือห่วมกับมือแห่
แต่ว่าเมื่อวานนี่กับข้าวหลาย วัดสว่างคงคาเมืองกสิณ
ก็แล้ว ในตัวเมี่ยง ต้น
ครับครับ
แซ่บแซ่บ
อยากไปครับไอศครีมครับอันนี้ว่าท่านได้กินอยู่ผมเราไปเอาข้าวมันไก่มากินนะครับ <laughs> มานั่งกิน เห็นน้องกันได้เอ็มอน ขอให้เล็กน้อยแน่ๆครับ
ค่ะ
มาเราต้อง คุ้มค่าครับ <coughs> เขาอยากให้เขาก็กินรสครับผมเพราะว่าเขาได้มางานบุญน้ำเพิ่นนี่ก็ เป็นสิ่งที่ดี <coughs> ครับผมเขาก็สิได้บุญครับเขาต้องกินกินต้องกินให้หมดครับ ครับผม สิบอกครับ เพราะว่า มันเป็นของที่คุ้มค่าครับ เขากินหมด เขาจะได้บุญไปนำครับ มันต้องกินให้หมดครับเพราะว่า มันจะคุ้มครับอย่าทิ้งอย่าหยังครับของสิเสียดายครับย่ายอันเดียวกันบ่ได้น้ำจิ้มนี่
อันเดียวจะ
โอ้
คือกันจ้ะ
โอ้ครับครับ มาเอาแม่วัดเอาวะ
บ่มันสิหมดแบบได้แต่เลือดเด้เอาบ่ ได้แต่
เนี่ยขอชุดหนึ่งครับ
ครับตอนเดี๋ยวจักหน่อยสิมีมาอีกอยู่ต้มไก่อยู่
ครับผม ครับก็ว่านี่กับพระท่านเด็ดกินเขาวกันครับเขาท่านในลงท้องครับท่านผู้ชมครับ <laughs> พากันได้เอ็มอนกับ <coughs> เอ็มอนกับเขาท่านลงท้องกันก็ได้กินในข้าวปุ้นเมื่อกี้แล้วครับครับไอศครีม
เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยง
อ่า
เที่ยงพอดีเลย
อ่าฮะ
มา
ครับ
เอาบนครับมาไหนครับ
<laughs> นะเขาเอาข้าวมันไก่ไปกินครับต่อครับ
อารุวันครับ น้องอีเตอร์ครับ อิ่มบัดที่ไหนครับบัด อาหารมื้อเที่ยง เป็น
กับพาเบิ่งศาลาครับ